โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Jujutsu kaisen phantom parade อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการที่ผมเนี่ยสุ่มกาชาตู้ของเมกุมิตู้ใหม่ไปนะครับ ก็เรียกได้ว่า ไอ ดี พังไปเลยก็ได้นะครับ ตอนนั้นนะผมมีกาชานะครับผมไม่ใช่กาชาเลยมีเพชรทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน เพชรครับผมอ่ะผมก็ว่าจะกดเล่นๆนะทีแรกอ่ะดูดิผมกดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งเลยนะครับผมก็เท่ากับว่าหมดเลยครับผม สี่หมื่นสองพัน เพชรนะครับ คือไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ในส่วนของเมงูมิเลยนะครับ ทีแรกเนี่ยจะกดแค่ สามพัน ลุ้นไงว่าจะได้หรือเปล่านะครับ พอกดไป สามพัน ปุ๊บ โอ้โห เฮ้ย ว่าเฮ้ยมันน่าจะได้นะ พอกด สามพัน แรกนะครับ ไม่ได้ พอกด สามพัน ที่สอง ได้การ์ดมาครับผมเฮ้ยได้การ์ดเราก็ดีใจใช่ไหมเฮ้ยน่าจะได้นะ เก้าพัน เพชร พอกด เก้าพัน เพชรครับผม ได้การ์ดอีกครับผม โอ้โห ทีเนี้ยงานเข้าเลยครับผม เออ ทีนี้งานเข้าเลยครับ คือแบบได้การ์ดมารัวๆเลยนะ อ่ะ ก็การ์ดเนี่ยที่ได้ก็นี่ครับผม เป็นการ์ดในส่วนของใบไหนอ่ะ อ่า นี่นี่ใบนี้นะครับผม <laughs> การ์ดเนี้ยได้มาแบบ โอ้โห สุดจัดเลยนะครับ คือไม่รู้เป็นตู้การ์ดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้การ์ดใบอื่นมาด้วยนะครับ อ่ะผมอัพไปแล้วนะครับ ลืมไปว่าจะเอาไปเอาไปย่อย <laughs> เออไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เออ ต้องบอกตรงๆ แล้วก็รอบที่สี่เนี่ย ได้การ์ดของโกโจมาครับผม เออ อันนี้ครับ คือมันออกการ์ดอ่ะ ออกแต่การ์ดอ่ะทุกคนนะ แล้วก็คือแบบ โอ้โห ทีนี้แบบหัวร้อนนะผมทีเนี้ย กดแบบไม่รู้เลยครับว่าใช้เพชรไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้มาครับผม ได้โกโจมา ได้โนบาระมานะครับ ได้ตัวของแพนด้า ได้นานามิมา โอ้โห ทีเนี้ยไหลเลยครับ ไหลไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าตัวของเมงูมิไม่ออกครับผม เนี่ย ให้ดูเลยนะครับ สี่หมื่นสองพัน เพชรนะครับ เมงูมิไม่ออกเลยครับผม โอ้โห คือชีวิตแบบ โอ้โห เกินไปอ่ะ ตู้นี้ค่อนข้างเกลือนะ ถ้าใครสุ่มเนี่ยก็จะรู้นะครับผมว่ามันออกแต่การ์ด <laughs> เออ เนี่ยได้การ์ดมาแบบ โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวละครเนี่ยออกแค่แบบ เนี่ยออกแค่โกโจหนึ่งตัว แล้วก็โนบาระหนึ่งตัว แพนด้าหนึ่งตัว แล้วก็นานามิหนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นเป็นการ์ดซะส่วนใหญ่นะครับ คือแบบออกดีเกิน <laughs> เออ ไม่รู้ออกดีเกินอะการ์ดอะนะครับ ก็ถ้าใครจะสุ่มก็ระวังไว้ด้วยนะ ส่วนตัวผมอะไปเล่น ไอ ดี ใหม่แล้ว <laughs> เออ ไปเล่น ไอ ดี ใหม่แล้ว เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้นะ ก็สาเหตุถามว่าทำไมผมถึงสุ่มนะครับผม ก็คือแบบผมอยากจะได้ตัวของเมกุมิเนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมไง แต่ว่า มันยาวครับผม ตอนแรกกับผมกะจะหยุดตั้งแต่ผมสุ่มไปสี่รอบไปใช่ไหมที่แบบได้การ์ดโกโจอย่างเงี้ยผมกะจะหยุดแล้วนะครับ มันหยุดไม่ได้ครับผม <laughs> มันไหลไปเรื่อยๆเลยหัวมันร้อนนะครับ เออ ก็ถ้าหยุดตั้งแต่ตอนนั้นนะผมก็จะมีเพชรเหลืออยู่ไงใช่ไหมเหลืออยู่สามหมื่นประมาณนั้นนะนะครับ แต่ว่ามันมันมันไหลไปแล้วอะต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ว่าจะสุ่มแบบรอยูตะไงแต่ว่ามันมันไหลไปแล้วเนาะ ก็ก็โอเค ผมก็ไปเล่นใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะโอเค ตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะสำหรับคนที่จะเล่นใหม่นะครับผมเนาะก็ถ้าเล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้เรารี ไอ ดี นะครับสุ่มแค่ สามพัน เพชรเนี่ยให้ได้ในส่วนของเมงูมินะเออผมรี ไอ ดี ใหม่ทุกคนรีไปโอ้โหแบบทั้งคืนอะนะครับ สามสี่ ชั่วโมงอะเออรีไปเถอะนะครับจนกว่าจะได้อะเออผมก็ได้สักทีหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงในการรีนะอันนี้ของจริงนะรีในมือถือนะครับไม่ได้แบบเออใช้คอมรีถ้าคอมรีเนี่ยเราเปิดหลายจอเนี่ยมันจะไวกว่านี้นะครับแต่พอผมรีในมือถือทีละจอไงนะครับได้ในส่วนของเมงูมิกับการ์ดของอาจารย์โกโจโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะแล้วผมก็ไปรีหน้าเว็บได้โนมาระมาตัวหนึ่งนะครับเออก็โอเคเดี๋ยวผมเอาไว้เดี๋ยวรีวิวให้แล้วกันนะครับสำหรับโค้ดเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะสำหรับ ไอ ดี ใหม่ของผมนะแล้วก็ ในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้มันจบบทที่เก้านะครับผมเพื่อที่จะให้มันเคลียร์ในส่วนของ quest ตรงนี้นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่า เข้ามาร่วมในส่วนของการเป็นเพื่อนในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้มันจบบทที่เก้าให้ได้นะครับผมเนาะทุกคนจะได้รับของรางวัลแบบเต็มที่นะครับ เนาะแล้วก็ ไอ ดี ใหม่ของผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ขอคนที่เล่นประจำนะครับผมเนาะอย่างน้อยขอคุณผ่าน เอ่อเลเวลยี่สิบอะนะครับผมเนาะมันก็จะทำให้เราได้เพชรกันแบบเยอะมากๆนะครับผมเนาะโอเคก็จะประมาณนั้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมทิ้งโค้ชชวนเพื่อนไว้ให้ข้างล่างนะครับผมเนาะแล้วคนที่แบบว่าเฮ้ยเพิ่งเล่นใหม่เหมือนกันนะครับอยากจะหาคนใส่นะครับก็สามารถทิ้งไว้ได้ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมได้เหมือนกันนะเออแต่ว่าขอคนที่แบบรี ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยพร้อมเล่นแล้วนะเออไม่เอาแบบว่าเพิ่งจะมารี ไอ ดี นะครับผมเนาะเพราะว่ารี ไอ ดี เนี่ยเราใช้แค่เพชรที่เขาแจกมาก็คุ้มแล้วนะครับไม่ต้องไปใส่โค้ชเชิญเพื่อนของคนอื่นนะครับเออมันจะเปลืองนะมันเปลืองสล็อตของคนอื่นเขาเนาะก็เอาแบบคนที่เล่นจริงจังแล้วกันนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ